มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนส่องโปรไฟล์พีชานนท์หนุ่มนักเรียนนอกข้างกายแพทณปภา ความรักกำลังไปได้สวยนะคะสำหรับนักแสดงและก็พิธีกรสาวแพทณปภากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ที่อายุห่างกันถึง 14 ปี แต่ว่าไร้อุปสรรคเข้ากันได้ดี ทั้งกับเจ้าตัวแล้วก็น้องเรซิ่งลูกชายสุดที่รัก สำหรับพีชานนท์มีชื่อจริงว่าชานนท์วงงามขำ เกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2543 ปัจจุบันอายุ 23 ปี จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษค่ะ ด้านอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ และมีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ พีชานนท์ชื่นชอบรอยสักเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นงานศิลปะ ซึ่งทางบ้านของเขารับทราบ และเปิดกว้างในเรื่องนี้ด้วยค่ะ โดยเขาได้สักที่แขนซ้ายด้วยข้อความกินใจว่าครอบครัวต้องมาก่อน เพื่อเตือนใจตัวเอง เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยติดแฟนมากจนทิ้งที่บ้านมานะคะ และเมื่ออกหักก็ได้ครอบครัวคอยปลอบใจแล้วก็เคียงข้างค่ะ ส่องโปรไฟล์พีชานนท์หนุ่มนักเรียนนอกข้างกายแพทณปภา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ